ครับมาพบกับผม เกษตรทำมัน ก็ของเก่าครับที่ใส่ปุ๋ยแต่ว่า ปรับปรุงใหม่อีกนิดนึง <coughs> ก็มาดูนะครับว่า ช่องที่โรยปุ๋ยอ่ะ ก็ถ้าเราดึงแบบเดิมที่ผมทำไว้ครับคลิปเก่าก็จะคือแบบนี้ แค่นี้ ช่องใส่ปุ๋ยก็จะเปิดประมาณนี้ ก็จะลงตกไร่ละประมาณ 15-20 กิโลครับแบบนี้ พอเราปล่อยปุ๊บก็จะปิด ทีนี้ที่ว่าตัวใหม่คือหมายความว่า ตัวนี้ก็แผ่นเดิมนะครับก็คือใช้พลาสติกทำ ที่ไว้ดึง นี่ปิดเปิดแต่ที่ใหม่คือตัวนี้ ตัวคันโยกเมื่อก่อนผมจะทำเป็นที่บิด มันจะไม่สะดวกพอตัวโยกแบบนี้ก็คือโยกปุ๊บ เกาะแบบนี้ พอเกาะปุ๊บมันก็จะดึงตัวนี้เปิด เห็นไหมครับเปิดละ เปิดละ พอเรา ปลดลงเวลาเราไปถึงหัวงานแล้วก็ปลดลงปุ๊บนี่ ก็จะ ปิด สนิทละ นี่ครับคือสะดวกต่อการใช้งานครับ ก็คือทำให้ง่ายขึ้นไม่ต้องบิด บิดคือบางทีบิดแล้ว <laughs> มันรูดกลับคืนเงี้ย ปุ๋ยก็ไม่ลงเงี้ยก็มีครับ โอเคครับ ให้เป็นแนวทางนะครับขอบคุณครับ